ข้อควรระวังในการรับขายฝากนะครับ วันนี้ผมยกตัวอย่างมา สอง ข้อนะครับ ง่ายๆเลย ข้อแรกการวิเคราะห์ราคาไม่เป็น หรือความหมายคือว่าการให้ราคาสูงเกินความเป็นจริงนะครับ ถ้าเกิดวันนี้คุณทำขายฝาก คุณต้องให้ราคาไม่เกินอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตลาด หรือถ้าวันนี้จำนองคุณต้องให้ไม่เกินประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตลาด อย่างเช่น มูลค่าทรัพย์ราคาตลาด หนึ่งล้านบาท คุณจะทำขายฝากได้คือต้องไม่เกิน หกแสน บาท แต่ถ้าเกิดว่าเป็นจำนองต้องไม่เกิน สามถึงสี่แสนบาท ถ้าเกิดว่าคุณวิเคราะห์ผิดหรือวิเคราะห์ไม่เป็น คุณอาจจะไม่ให้ แปดแสน หรือ เก้าแสน สิ่งที่เกิดขึ้นคือทำให้ทรัพย์ที่คุณรับมาเนี่ยสามารถติดมือหรือว่าขายออกยากเป็นต้น นี่คือข้อแรกในการที่คุณวิเคราะห์ราคาไม่แม่นยำ ข้อสอง ดูทรัพย์ไม่เป็น อย่างเช่น ถ้าเกิดว่ามีนายหน้า หรือมีเพื่อนส่งงานมาให้กับคุณ ส่งที่มาแปลงหนึ่ง แต่ที่แปลงนั้นเนี่ยเกิดว่าเป็นที่ตาบอด คุณดูไม่เป็น คุณรับไปแล้วเนี่ย คุณขายออกไม่ได้ ผมเคยเจอเหตุการณ์จริงเลยนะครับ มีที่แปลงหนึ่งส่งมาแถวนวมินทร์ที่ ห้า ไร่ มูลค่าที่ผมทำราคาเบื้องต้นก่อนไปดูเนี่ย ซื้อขายถึงไร่ละ สิบ ล้านบาท คือ ห้าสิบ ล้านบาทใช่ไหมครับ เรารับกันก็คือขายฝากก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินสัก สามสิบ ล้านแล้วกัน พอผมไปดูหน้าที่แล้วเนี่ย สิ่งที่เจอ ห้า ไร่คืออะไรรู้ไหมครับ ห้า ไร่เนี้ยใน สี่ ไร่เนี่ยเป็นบ่อน้ำและ หนึ่ง ไร่เป็นที่ดิน เนี่ยแหละครับ ถ้าเกิดวันนี้คุณดูทรัพย์ไม่เป็น หรือคุณดูทรัพย์ไม่ละเอียดเนี่ยอาจจะทำให้คุณมีทรัพย์ติดมือได้ สองข้อที่ผมบอกไปอ่ะเป็น สอง ข้อเบื้องต้นในข้อควรระวังในการรับขายฝากจำนอง แต่ถ้าวันนี้คุณอยากรู้ลึกกว่านี้ หรือว่าคุณอยากเป็นผู้เชี่ยวชาญในการวิเคราะห์ทรัพย์ วิเคราะห์ราคาตลาดต่างๆ เป็นต้นนะครับ ผมจะเปิดคอร์สสอนเร็วๆนี้ครับ เป็นคอร์สออนไลน์ ทุกคนสามารถติดตามได้ผ่านช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ